พอดีแอบมาหา
นะ
แม่เอ๋ค่ะ ดูสิคะ กลัวลูกจะก้างติดคอวันวันหนึ่งแล้วดู นอนกันเกลื่อนกลาดไปหมดเลย <laughs> ที่สำคัญคือ <laughs> ดูสิคะเนี่ย <laughs> นั่งรอแม่กินข้าวกันเนี่ย ดู <laughs> เต็มไปหมดเลยค่ะ ถุงเพชร น่ารักมากเลยอ่ะ นั่งกันน่ารักมากเลยรอแม่กินข้าว น้องเจ้าจ้าไปหมด กำลังทำกับข้าวค่ะเนี่ยค่ะดูชีวิต
อืม
ชีวิตแม่เนี่ยค่ะ
เรียลลิตี้มากเลยเนี่ยพี่อ้อมมาแอบถ่ายทุกคนไม่ได้เกรงใจแม่ข้าวหอมเลยว่ากำลังทำอะไรอยู่ หล่อนก็มาแอบถ่ายเอาเถอะค่ะเนี่ย ฟาร์มที่หล่อนมาแอบถ่ายนะแม่ก็งงงงะเนาะ
ฝรั่งหนูอินคนเดียวเนี่ยได้ยังไงล่ะลูกคนอื่นยังไม่ได้กินเลย ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ดูค่ะเนี่ยเจียวจ้าวกันไปหมดลงมาลูก
เนี่ยแหละค่ะแม่นะคะทุกคน
สุดยอดค่ะ
ไม่ได้ใส่ถุงมือนะ เพราะว่าเราเวลาเราบีบปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าก้างมันแทงมือเรา
อืม แล้วที่
ถ้าเราใส่ถุงมือเราจะไม่รู้หรอก
เอาหนีฝรั่งก่อน โอ้โหร้องกันเจียวจ้าวไปหมด
น้องกันเจียวจ้านะพี่อ้อมก็มาแอบดูนะทุกคนดูเอาเถอะ พี่อ้อมเนาะพี่อ้อม โอ้ยทุกคน เอาเถอะดู ดูพี่อ้อมเอา
ชีวิต ชีวิตมนุษย์แม่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวใจเย็นๆนะลูกนะเดี๋ยวแม่ผสมให้ก่อนนะ
ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่า ทุ่มกว่าโอ้ตายตายตาย สามสิบกว่าตัวนะคะนั่งรอกัน
สามสิบหกพี่อ้อม
โอ้สามสิบหกอ๋ออัง อูสั่งไม่อยู่แล้วก็จากสามเจ็ดก็เลยเหลือสามหก
อืม
อืม จ้องกันตาเขม็งเลยอ่ะ <laughs> ข้างนอกน่ารักมากคือรุ่นเล็ก รุ่นเล็กอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
แม่ก็มือเป็นระวิง
เดี๋ยวนะลูกนะ
ไอ้ที่เราก็ถามว่าทำไมไม่ใส่ถุงมืออ๋อซักถ้าไม่ซักถ้าใส่ถุงมือมันจะไม่รู้ว่าก้างมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวตำคอลูก
ป้าอ้อมก็เอาไก่ไปดูโถเนี่ยเดี๋ยวแม่เอาไก่โรยให้ใครชอบไก่แม่ก็เอาไก่โรย ฉีกไก่ยีไก่ไว้ให้ แม่ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะแต่ว่าพี่อ้อมเขามาเปิดเผยเองคลิปนี้เป็นคลิปของพี่อ้อม
<laughs>
ตัวดีเลยล่ะค่ะมาทีไรเห็นแม่ทำกับข้าวทุกที มาเยี่ยมเยียนทุกรอบอย่าเพิ่งกินลูก กันลูกอืม ไปไปเดี๋ยวแม่ใส่จานให้เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ้อมเสร็จแล้วโอเค